จินตหราเล่านาทีระทึกวิ่งหลบกระสุนกลางคอนเสิร์ตหวิดเอาชีวิตไม่รอด จินตหรา พูนลาภเล่านาทีระทึกสุดสยองเจอเหตุยิงกันกลางงานคอนเสิร์ตต้องหนีเอาตัวรอดอย่างหวุดหวิด พร้อมเล่าวิถีแห่งสายมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อเป็นอีกหนึ่งนักร้องที่เจอเรื่องให้ตกใจตลอดสำหรับจินตหรา พูนลาภนักร้องลูกทุ่งเสียงดีระดับตำนาน ที่ไม่ว่าจะออกซิงเกิลอะไรก็มีแฟนคลับมามุงเสมอล่าสุด แม่จินตหราได้ออกมาเล่าเรื่องราวปาฏิหาริย์งานบวงสรวงพญาศรีสัตนาคราชพร้อมเผยวินาทีวิ่งหลบกระสุน จากเหตุการณ์สุดสยองกลางคอนเสิร์ตผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ พี่จินเป็นศิลปินมากี่ปีแล้วจินตหราตั้งแต่จบป. 0.6 พ.ศ. 2528 นอกจากผลงานเราแล้วพี่จินต้องมีความเป็นสายมูตัวจริงแน่ๆ เพราะไม่อย่างนั้นคงไม่อยู่ในวงการบันเทิงมาได้ยาวนานมีคนรักแล้วปล่อยเพลงอะไรมาเพลงก็ฮิตตลอด พี่จินนับถืออะไรบ้างจินตหราอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับตัวพี่จินจะเชื่อว่าเราเกิดมาที่ได้อยู่ในวงการบันเทิงน่าจะมีกราฟชีวิต อะไรที่ขีดให้เรามาเดินตรงนี้พอเรามาอยู่ตรงนี้พี่จินจะนับถือคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็กราบไหว้หมดเลยโดยเฉพาะแบบนับถือพญานาค ไปทุกสถานที่ก็จะสักการะบูชาเราเชื่อว่าทุกสิ่งอย่างที่เราไปอยู่ตรงนั้นไปทำมาหากินตรงนั้นไปใกล้ท่านท่านต้องมีเจ้าที่ เจ้าทางอย่างเช่นพี่จินร้องเพลงเกี่ยวกับพญานาคท่านทำให้เรามองไม่เห็น แต่เราก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงได้สัมผัสมากับตัวจินตหราไม่เชื่อย่าลบหลู่หลายครั้งที่ร้องเพลงเกี่ยวกับพญานาคมีครั้งหนึ่งกลางคืนไปพักโรงแรมที่นครพนมข้อมือเคล็ดไม่รู้เกิดจากอะไรมันกระดิกไม่ได้เลย แล้ววันนั้นที่โรงแรมน้ำไม่ค่อยไหลเยอะเราต้องใช้ขันตักอาบเราประคองขันไม่ได้เลย ตอนเช้าเราต้องมีถ่าย MV บวงสรวงกลางคืนเราเหมือนเป็นโรคง่อยแขนชาทำอะไรไม่ได้เลย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรสงสัยนั่งรถมานานคงไม่ได้พักผ่อนคิดว่าจะไม่หายทีนี้ตอนกลางคืนก็ขอพร องค์ปู่เจ้าขาลูกหลานมาครั้งนี้มาสักการะบูชาไหว้ท่านขอพรท่านวันพรุ่งนี้ทำงาน สิ่งใดที่ลูกผิดพลาดขอให้ท่านทำให้ลูกราบลื่นแล้วหายตื่นมาตอนเช้าอาการหายเป็นปลิดทิ้งเลย เราเลยรู้สึกว่าท่านมาบอกอีกเรื่องเป็นตอนที่ถ่ายเพลงล่าสุด ตอนบวงสรวงบอกว่าลูกหลานขออนุญาตใช้ชื่อท่านร้องในเพลงจะเผยแพร่ไปทั่วโลก อะไรที่ทำผิดขอประทานอภัยอะไรที่ทำถูกขอให้ส่งเป็นสิ่งที่ดี พอไปถ่ายเครื่องเสียงกับกล้องเขาเซตมาอย่างดีรอเราพอถ่ายกล้องไม่ติดเครื่องเสียงไม่ติด แต่ช่วงที่กล้องไม่ติดเป็นช่วงเดียวกับที่พระอาทิตย์ทรงกลดทีมงานไปเห็นพอดีพี่จินไม่รู้นะ เลิกงานแล้วถึงมาเล่าให้ฟังเราเลยมีความเชื่อว่าต้องมีอะไรสักอย่างที่ท่านมาดลให้เรามันหลายรอบ หลายครั้งรู้สึกเลยว่าท่านรับรู้สิ่งที่เราทำทำไมวันนั้นถึงถ่ายได้ต่อจินตราเราพูดในใจว่าเราทำอะไรผิดไหมเราก็พูดขออยู่ในใจให้ได้ทำงานถ้าทำอะไรผิดพลาดขออภัย สักพักหนึ่งทุกคนได้ทำงานเลยลมเย็นสบาย พี่จินกลัวการนั่งเรืออกไปถ่ายกลัวน้ำแต่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น จินตราบอกทีมงานหมดแล้วว่าเรากลัวอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยง เขาก็บอกว่าถ้าถ่ายในเรืออยู่แถวแถวเทพฝั่งไม่ได้ออกกลางแม่น้ำหรอกในขณะที่รอในเรือถ่ายรูปเล่นกัน สักพักหนึ่งเรือไหลไปอยู่กลางแม่น้ำคนขับเรือเขาไม่รู้เขาคิดว่าให้ขับไปกลางน้ำเรือไปอยู่ใกล้ตรงที่รูปปั้นพญานาคพ่นน้ำออกมาเหมือนเรารับน้ำมนต์เลย บางคนมองว่าเรางมงายจินตราเข้าใจค่ะแต่สิ่งที่เราคิดปฏิบัติและระลึกถึงผลลัพธ์ที่กลับมาได้อย่างต่อเนื่อง เราทำอะไรเราไม่ลบหลู่ล่าสุดไปเล่นคอนเสิร์ตวิ่งหลบกระสุนจินตราไปเล่นแถวระยองคอนเสิร์ตจะจบแล้วเหลือ2เพลงสุดท้ายเราก็เล่นเต้นเต้นเต้นเขาเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นตั้งแต่กลางคอนเสิร์ตแล้วคอมเมนต์กันเราสังเกตอยู่พอเพลงฟ้าผ่าเปรี้ยงเขาก็ซัดกันเลย ไล่กันตีกันจนเลือดแตกมุดใต้เวทีเราก็แตกตื่น เราขี้กลัวเราก็วิ่งสวนกับถือไม้ที่ตีกันรีบวิ่งขึ้นรถตู้ตกใจเราก็บอกคนขับรถตู้ออกรถเลย กลัวเขารู้ว่าเราเป็นนักร้องรถตู้ขับมาถึงปั๊มพี่ถอดเสื้อผ้านักร้องออกหมดเลย คนเราตกใจลงรถไปเข้าห้องน้ำทั้งที่ถอดชุดแล้วแต่โชคดีที่มีถุงน่องคิดว่าตัวเองใส่เสื้อผ้าอยู่ ทำไมกลัวคนรู้ว่าเราเป็นนักร้องจินตราในตอนมันฉุกเฉินเขาไล่ตีกันมารถนี้เป็นรถนักร้องหรือเปล่ากลัวเป็นเรื่องเป็นราว เราคิดเราเลยรีบเปลี่ยนชุดที่เราใส่มันเกะกะยังไม่พอมันซาแล้วทางงานเขาหาไม่เจอ เราถาทอไม้มาเรายังไม่รู้สึกเลยว่าเอาไม้เขามาต้องขับรถเอาไม้ไปคืนเขา